สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวิทนนท์จาก EP ที่แล้วนะครับที่ผมพาทุกคนมาเที่ยวและชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงในช่วงเวลากลางวัน และเราก็พาทุกคนมากินหมูกระทะที่บนแพใหญ่กลางอ่างเก็บน้ำกันนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นภาคต่อที่ผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงในช่วงเวลากลางคืน พาทุกคนดูดาวนะครับ และรีวิวห้องน้ำในช่วงเวลากลางคืนด้วย นอกจากนี้ผมยังจะให้ทุกคนนะครับชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงในช่วงเวลาตอนเช้า ว่าจะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไร ยังไงนะครับก็สามารถดูกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนมารับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราเพิ่มกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
ทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับ
ไปที่ แพที่พักกันนะครับผม นี่คือบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศของ หุบเขาวงนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เท่าไหร่ครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศานะครับ
พี่ใส่อันเนี้ยปุ๊บพี่ร้อนเลยอ่ะเนี่ย แสดงว่าพี่เริ่มมีเหงื่อ เลย
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะ ไปอาบน้ำกัน สามทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ บรรยากาศตอนนี้นะครับให้ทุกคนเห็นนะครับ ต้องปาส่องไฟฉายหน่อย แต่ว่าระหว่างทางอย่างที่บอกนะครับก็จะมีไฟตามทางนะครับเพื่อให้เราไปอาบน้ำได้ซึ่งใช้แสงโซลาร์เซลล์นะครับที่นี่จะไม่มีไฟฟ้าให้ใช้ และที่ทุกคนเห็นข้างบนนะครับนั่นคือดาว ดาวชัดมากเลยนะครับเพราะว่าที่นี่มืดมากๆที่เห็นเป็นแสงกระพริบนั่นคือดาวนะครับ หนาวไหมครับอันนี้
เอาไม่ถามถึงโทรศัพท์ด้วย
หนาวไหมครับถามก่อน
หนาว
หนาว ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดอาบน้ำแล้วนะซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด8ห้องซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้นะครับก็ เขาจะเขียนว่าเป็นจุดอาบน้ำของผู้หญิงแต่จริงๆก็อาบได้หมดเลยนะครับเพราะว่า ของผู้ชายไม่มีไฟ เป็นไงครับอากาศ สามทุ่มครึ่ง
วันนี้ไม่ได้ขายาวนะ
เย็น
ขายาวนะ
เป็นไงเย็นนะ
หนาวเย็นมากรู้สึกไหมผ่อนคลาย
อ้าว เสียอย่างเดียวคืออะไร
ไม่มีสัญญาณค่ะรอบต่อไปต้องมีที่เปิด Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ
ต้องขออนุญาต พี่ปาแล้วครับให้ไปที่ไหนต่อครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับที่ปางอุ๋งสุพรรณบุรีตอน4 ทุ่ม
จิ๋วแรงนะ
อุณหภูมิอยู่ที่ 18 องศานะครับวันนี้
ไม่อ่ะ น่าจะได้นะ16 17นะ
ไม่มีสัญญาก็ไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเราถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศหมอกว่าจะมีหมอกลงไหมแต่ว่าวันนี้ค่อนข้างเย็นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม
บุฟเฟ่ต์พรุ่งนี้
สวัสดีตอน6 โมงเช้านะครับ6 โมงครึ่งนะครับผมของวันอาทิตย์นี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดู แสงอาทิตย์นะครับที่โผล่พ้น ภูเขานะครับที่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงกันว่าจะสวยแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้ ไม่รู้จะทันไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ และจุดบริเวณที่เลยร้านค้าชุมชนมานะครับ ก็จะเป็นบริเวณของจุดที่กางเต็นท์นะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ นะครับ ก็เลือกที่จะมากางเต็นท์เพราะว่า บริเวณตรงนี้ก็เป็นจุด ของอ่างเก็บน้ำเขาวงเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ จุด นี้ก็มีห้องน้ำให้บริการเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นห้องสุขานะครับ แต่ห้องอาบน้ำก็จะอยู่จุดบริเวณที่ผมได้บอกไป บรรยากาศก็ค่อนข้างเย็นนะครับ น่าจะประมาณ 22 องศาหรือ 20 องศา เราเช็คไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปที่จุดจะเลยจากร้านค้าชุมชนมานะครับผมแล้วก็อยู่บริเวณนี้เนี่ยก็จะเห็นนะครับ ภูเขาใกล้ๆเลยเพราะว่าอยู่ฝั่งบริเวณนี้ นะครับ ก็ พระอาทิตย์นะครับก็กำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าแสงของพระอาทิตย์เนี่ยจะ สวยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างหนาว ตรงนู้นนะครับก็เป็นบริเวณของ แพนะครับแพที่เรากินหมูกระทะเมื่อคืนนะครับแล้วก็เป็นแพพัก โซน ร้านค้าสหกรณ์ก็อยู่ตรงที่มี เรือพายอะครับ แล้วนี้ก็เป็นบริเวณของจุดกางเต็นท์นะครับ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมากางเต็นท์กันได้ ซึ่งจะ อยู่อีกโซนหนึ่งนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาที่จุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมง ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับแต่ว่าก็ต้อง ถามกับพี่ๆเขาก่อนนะฮะ
อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง หรือปางอุ๋งสุพรรณบุรี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติและป่าเขา ถึงแม้สถานที่แห่งนี้จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนัก แต่เสน่ห์ของที่นี่กลับอยู่ที่ความเป็นธรรมชาติ ความเรียบง่าย และความสงบ หากใครต้องการสถานที่ท่องเที่ยวแบบพักผ่อนชิลๆ อิงกับธรรมชาติ ขอบอกเลยนะครับว่าอ่างเก็บน้ำหุบเขาวง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆ ที่จะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
สำหรับ EP นี้นะครับฝากทุกคน
กดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
และฝากติดตามในที่ถัดไปด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
Let's go.